พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ การเลือกซื้อแท่นตัดเหล็กเลือกแบบไหนดีระหว่างแท่นตัดเหล็กไฟเบอร์และแท่นตัดเหล็กใบคาร์ไบด์เรามาดูที่แท่นตัดเหล็กไฟเบอร์กันก่อนดีกว่าสำหรับแท่นตัดเหล็กแบบไฟเบอร์นะครับผมการทำงานของเขาเนี่ยก็จะทำงานควบคู่กันกับแน่นอนครับใบตัดไฟเบอร์นั่นเองซึ่งข้อดีของเขาเลยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของราคานะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับช่างไทยเราสามารถตัดเหล็กได้หลากหลายรูปแบบนะครับแต่ข้อเสียของเขามีค่อนข้างเยอะเลยสำหรับข้อแรกนะครับนั่นคือเรื่องของเสียงนั่นเองเสียงของแท่นตัดไฟเบอร์ในการทำงานนะครับผมจะมีเสียงที่ดังมากๆอันดับสองนะครับในเรื่องของกลิ่นนั่นเองนะครับผมด้วยเส้นใยของไฟเบอร์เนี่ยที่เกิดจากการเสียดสีแล้วมีความร้อนนะครับจะเกิดการละลายนะครับผมทำให้กลิ่นเนี่ยค่อนข้างเหม็นเลยนะครับสำหรับแท่นตัดไฟเบอร์เนี่ยการทำงานของเขาคือการเสียดสีกับเหล็กนะครับแน่นอนครับสะเก็ดไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าหากว่าป้องกันไม่ดีเนี่ยอาจเกิดเพลิงไหม้ได้เลยนะครับอันนี้อันตรายมากๆนะครับสำหรับแท่นตัดแบบไฟเบอร์นะครับอายุการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับรวมถึงตัวแผ่นตัดไฟเบอร์เองเวลาเราตัดในจำนวนที่มากๆเนี่ยจะต้องเสียเวลาในการเปลี่ยนใบค่อนข้างบ่อยเลย เรามาดูในส่วนของแท่นตัดเหล็กแบบใบคาร์ไบด์กันดีกว่านะครับผมสำหรับแท่นตัดเหล็กแบบใบคาร์ไบด์เนี่ยราคาเขาจะค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็แลกมากับอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับและข้อดีของเขานะครับผมสำหรับข้อดีอันดับแรกเลยความร้อนนะครับจะไม่สะสมมากนะครับกับตัวชิ้นงานหรือตัวเหล็กอันดับสองนะครับนั่นก็คือเรื่องของประกายไฟนะครับที่จะไม่ได้มีเยอะเท่ากับตัวแท่นตัดไฟเบอร์นะครับผมการให้ตัวหรือการแกว่งของเขาที่เกิดจากการหมุนเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่าตัวแท่นตัดไฟเบอร์ทำให้ตัดงานได้ตรงและมีความประณีตมากกว่านั่นเองสามารถนำเหล็กหรือว่าชิ้นงานไปใช้งานต่อได้เลยอันดับสามนะครับในเรื่องของความคงทนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเองหรือจะเป็นตัวใบคาร์ไบด์เองนะครับที่สามารถตัดได้มากกว่าแท่นตัดแบบไฟเบอร์นะครับ สองถึงสาม เท่าเลย มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าจะเลือกแท่นตัดเหล็กแบบไหนดีระหว่างแบบไฟเบอร์หรือจะเป็นแบบคาร์ไบด์และสำหรับวันนี้นะครับผมพัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับสาระความรู้ดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง